หวัดดีเจ้ากู้คน วันนี้ก็ปากู้คนมาสวนแหมแล้วเนอะเจ้า นี่เจ้าปากู้คนมาดูนี่เจ้า อันนี้จะเป็นฮังผึ้งนะเจ้า เป็นฮังผึ้งเลี้ยงนะเจ้า ที่เปิ้นขอเอามาฝากไว้ที่สวนนะเจ้า เอามาปล่อยไว้ที่สวนนะเจ้า เพราะว่าสวนใกล้ๆนี้เปิ้นลำไยบางสวนเปิ้นกำลังดอกกันนะเจ้า เปิ้นก็เลยเอามาฝากไว้ที่สวนนะเจ้า นี่เป็นผึ้งเลี้ยงนะเจ้า นี่เจ้า ผ่อฮังมันน่านักขนาดนะเจ้า แต่เจ้านี่เปิ้นก็มาเปิดฮังมาบีบเอาน้ำมันไปนะเจ้า นี่เจ้า ดูนี่ฮังมันนะเจ้า ฮังที่เปิ้นมาบีบ เจ้าเปิ้นมาบีบที่เนี่ยเจ้า ตัดเนี่ยเจ้า นี่เจ้า อันนี้ก็คือฮังที่เปิ้นมาบีบเอาแต่เจ้านะเจ้า เสียงผึ้งนะ พื้อๆผ้าๆอยู่นะเจ้า ดูละเจ้า ผึ้งบินว่อนเลยนะเจ้า ดูนะเจ้า นักขนาดเลยเจ้า อันนี้จะเป็นผึ้งเลี้ยงนะเจ้า ผึ้งที่เปิ้นเอามาเลี้ยงไว้จะอี้นะเจ้า เพราะสวนข้างๆนี่หลายสวนอยู่เจ้าที่มันออกดอกนะเจ้า ผึ้งเลี้ยง ผึ้งธรรมชาติ ผึ้งเลี้ยง ดูนะเจ้า เปิ้นเอามาปล่อย โอ้ หลายสิบเหมือนกันนะเจ้า หลายสิบฮังเหมือนกันนะเจ้า อันที่กล่องกล่องไว้นี่เปิ้นมาบีบเอาไปแต่เจ้าแล้วนะเจ้า นี่เจ้า วันนี้ลมก็ดี อากาศก็เปิ้นฮ้องจะได้บ่พอดีนะเจ้า บ่ฮ้อนแต่นะเจ้า ลมชุยๆ ดูนี่เจ้า ลมเย็นขนาดเลยเจ้า ดู แฮงเป็นกำๆนะเจ้า ดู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  เย็นขนาดเลยเจ้า อันนี้ลมธรรมชาติของแต๊นะเจ้า รับอากาศที่บริสุทธิ์นะเจ้า นี่เจ้า เสียงผึ้งก็บิน ได้ยินเสียงผึ้งกันก่อเจ้านี่เจ้า วูบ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 เลยนะเจ้า นักขนาดเลยเจ้า ตะกี้เปิ้นบีบเสร็จ เปิ้นก็เอาแบ่งหื้อหน่อยนะเจ้า แบ่งหื้อเอาไว้จิมไว้กินนะเจ้า ก็ลองจิมของเปิ้นแล้วเจ้า หอมนะเจ้า หอมและหวานขนาดเลยอะเจ้า เพราะมันเป็นเปิ้นฮ้องว่าได้จากเกสรดอกลำไยนะเจ้า มันจะหอมหวานนะเจ้า นี่เจ้า เจ้า วันนี้ก็ปากู้คนมาผ่อตะอี้กันนะเจ้า ไว้อาทิตย์หน้าจะปากู้คนมาใหม่นะเจ้า มาผ่อมาดูใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้า